สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดสตูล จังหวัดสตูลแบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ เป็นจังหวัดสุดเขตแดนใต้ของประเทศไทยด้านฝั่งทะเลอันดามัน จังหวัดสตูลมีหน่วยงานสถาบันที่จัดการศึกษาทั้งสิ้น 12 หน่วยงาน โรงเรียนทั้งสิ้น 613 แห่ง นักเรียนจำนวน 73,160 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3,710 คน ตามที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา เต็มกำลังความสามารถอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียนผู้สอนและผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ได้แบ่งแนวคิดในการจัดการศึกษาเป็น2ข้อหลักคือ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต การขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยความร่วมมือจากหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษา ครู นักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา โดยดำเนินการตามนโยบายดังนี้ 1. การเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มีการนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ที่เท่าทันโลกแห่งความผันผวน ได้แก่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูล ได้มีการพัฒนาสื่อส่งเสริมการอ่าน Stool Learning in Metaverse สำหรับสถานศึกษา แอปพลิเคชันสำหรับบริการห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ในวิทยาลัยเทคนิคสตูล STTC e-Library และวิทยาลัยการอาชีพละงู LC e-Library เพื่อสืบค้นข้อมูลด้านการเรียนรู้แบบออนไลน์ รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ได้สร้าง DP Stool App เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้และสื่อการเรียนการสอนให้กับสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา 2. ระบบแนะแนวการเรียนหรือ Coaching และเป้าหมายชีวิต มุ่งให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง รวมไปถึงครูแนะแนวที่ช่วยให้คำแนะนำด้านเนื้อหาของวิชาการ และการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเลือกเรียนและประกอบอาชีพ โดยโรงเรียนทุกแห่งได้มีการพัฒนาครูแนะแนวการศึกษาและอาชีพแก่ผู้เรียน ให้ความสำคัญกับกิจกรรมโฮมรูมเพื่อเป็นการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยเฉพาะการคัดกรองและติดตามนักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้า โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและสาธารณสุขจังหวัดในการส่งต่อนักเรียนที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ พร้อมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง สามารถช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้แก่การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่สมัครขอรับทุนต่างๆ เพื่อติดตามดูแลช่วยเหลือ ร่วมกับหน่วยงานอื่นอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เหล่ากาชาดจังหวัดสตูล วัฒนธรรมจังหวัด หน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาเป็นต้น รวมถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบ 100% 3. การจัดทำระบบวัดผล รับรองมาตรฐานวิชาชีพ หรือ Skill Certificate เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่ม เพื่อปรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพตามนโยบาย 1 ใบ 1 Certificate โดยวิทยาลัยเทคนิคสตูล ได้จัดให้มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็ก สาขาไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพละงู มีการอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของนักเรียนนักศึกษาสาขาช่างยนต์ 4. การจัดทำระบบวัดผล เทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย จังหวัดสตูลได้มีการพัฒนาหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความเชื่อมโยงกับหลักสูตรในระดับที่สูงขึ้น และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการมีงานทำเพื่อรองรับธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank โดยการอบรมครูผู้รับผิดชอบการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา โรงเรียนในพื้นที่จำนวน 22 โรงเรียน จำนวนครู 75 คน และนักเรียนได้รับผลประโยชน์กว่า 2,000 คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูลได้มีการเทียบโอนความรู้ระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิดให้กับประชาชนทั่วไปอย่างทั่วถึง 5. การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำหรือ Learn to Earn การเรียนรู้เพื่อความอยู่รอด และเพื่อผลิตคนที่ตรงกับสาขาวิชาที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงาน มีรายได้ระหว่างเรียน และเมื่อเรียนจบแล้วมีงานทำโดยมีสถาบันการศึกษาระดับอาชีวศึกษา ได้ดำเนินกิจกรรมที่ตอบสนองนโยบายดังกล่าว เช่นการฝึกอาชีพเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน และการฝึกอาชีพของประชาชนทั่วไป กิจกรรมล้างแอร์ช่วยชาติ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูลจัดทำศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อการมีรายได้ โดยมีผู้ผ่านการฝึกจำนวนกว่า 1,040 คน 6. การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จังหวัดสตูลมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในทุกโรงเรียน เช่นการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ การจัดทำน้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมักชีวภาพ รวมถึงการจัดการวัสดุเหลือใช้ เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน และมีการยกระดับเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 3 โรงเรียน และการคัดเลือกเยาวชนต้นแบบครัวโรงเรียน สู่ครัวบ้านของจังหวัดสตูล เพื่อรับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเป็นประจำทุกปี 7. การส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ มีการดำเนินกิจกรรมสร้างนิสัยรักการอ่านแก่เด็กและเยาวชน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย เยาวชนจังหวัดสตูลประจำปีงบประมาณ 2567 การจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาไทยเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การอบรมสร้างสื่อเทคโนโลยีภาษาไทยเพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และการส่งเสริมการใช้ห้องสมุดแบบออนไลน์ของสถาบันอาชีวศึกษา รวมถึงการใช้ห้องสมุดประชาชนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูล 8. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จังหวัดสตูลได้มุ่งเน้นการป้องกันและสร้างการรับรู้เพื่อบ่มเพาะเด็กและเยาวชนให้รู้จักป้องกันภัยจากยาเสพติดและสร้างภูมิคุ้มกันต่อตนเอง โดยบูรณาการความร่วมมือจากตำรวจภูธรจังหวัดสตูล ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสตูล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล และปกครองท้องที่ นอกจากนั้นมีการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบางในสถานศึกษา โดยการลงพื้นที่รับฟังสภาพปัญหาของนักเรียนกลุ่มเปราะบาง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาและสังคมมนุษย์จังหวัดสตูล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล เหล่ากาชาดจังหวัดสตูล และหน่วยงานต้นสังกัด โดยร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับเด็กนักเรียน และส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบภาคีเครือข่ายเชิงบูรณาการ 9. การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย จังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูล อบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้ความเข้าใจกลุ่มวิทยากรจิตอาสา และวิทยากรผู้ถ่ายทอดความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ หลักสูตรครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ และจัดให้มีการส่งเสริมการสำนึกรักในสถาบันหลักของชาติ เช่นการประกวด Best Practice การจัดการศึกษาปฐมวัย การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ การประกวดคลิปวิดีโอ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ การประกวดวาดภาพในงานมหกรรมวิชาการสตูล เรียนดีมีความสุข 10. การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด จังหวัดสตูลจัดให้มีการดำเนินงานภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การดำเนินการตามนโยบายโครงการสุขาดีมีความสุข การจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ และกิจกรรมการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูล รวมถึงการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและมหาสมุทรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูล 11. การสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ในปีการศึกษา 2567 จังหวัดสตูลเปิดห้องเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายสาขาศิลป์อาชีพ ณ เกาะหลีเป๊ะ โดยความร่วมมือของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสตูล โรงเรียนสตูลวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน นอกจากนั้นจังหวัดสตูลได้ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างกลไกการมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา โดยใช้กลไกสตูล Coaching Forum จากการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนทุกที่ทุกเวลา เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ลดความเหลื่อมล้ำ ลดภาระนักเรียน ครูและผู้ปกครอง โดยการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสตูล ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการร่วมขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในพื้นที่ด้วยแนวทาง จับมือไว้และไปด้วยกัน เพื่อไปสู่ผลสำเร็จตามนโยบาย เรียนดีมีความสุขอย่างยั่งยืน